คลิปนี้เพื่อคุณพ่อคุณแม่ที่อยากลงทุนเพื่ออนาคตของลูกครับ จริงๆ คนไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ดูได้นะครับ เพราะว่ามันหลักการเดียวกันครับ ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเนี่ยอยากให้ลูกตัวเองเนี่ยโตขึ้นมาเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสุขนะครับ และถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาเนี่ยได้เรียนสูงๆใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นคือเรียนมหาลัยครับ ขั้นต่ำเนี่ยคือปริญญาตรี แต่ถ้าลูกอยากจะเรียนถึงโทถึงเอกนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านหนึ่งในความฝันของคุณพ่อคุณแม่นะครับ คืออยากเห็นลูกเนี่ยได้เรียนปริญญาตรีนะครับ อยากจะส่งเขาเรียนจนจบปริญญาตรีนะ ห้ามพลาดเลยคลิปนี้นะครับ เพราะความรู้คลิปนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเงินไปหลายล้านบาทครับ สมมตินะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอายุ สามสิบ ปีนะครับ และลูกเนี่ยหนึ่งขวบคือเพิ่งเกิดเลยนะ อันดับแรกมาดูค่าเล่าเรียนกันดีกว่าครับว่ามันเท่าไหร่นะ นี่คือตลอดหลักสูตรเลยนะครับ ก็คือ สี่ ปีนะ ที่จุฬาเนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ มเกษตรอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น มเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณ สามแสน นะครับ สงขลานครินทร์อยู่ที่ สามแสน กว่าบาทนะครับ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีประมาณ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ มหาวิทยาลัยศิลปากรประมาณ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ ทันตแพทย์มหิดลอยู่ที่ หกแสน บาท ทันตแพทย์มขอนแก่น หกแสน บาท มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ หกแสน บาท อันนี้มันเขียนแค่ว่าเภสัชกรนะครับ ของมธรรมศาสตร์นะครับ อยู่ที่ หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาทครับ แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่านี่คือข้อมูลวันนี้นะครับ วันที่ลูกคุณเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ ราคามันอาจจะไปสูงกว่านี้นะครับ ทีนี้มาลองดูกันครับว่าถ้าลูกเรียนต่อปริญญาโทไปเรียนเมืองนอกเลยนะครับ มันใช้เงินเท่าไหร่ครับ อันนี้มันเป็นแค่ เอ็ม บี เอ นะครับ แล้วก็เป็นสถาบันชื่อดังเท่านั้นนะครับ ก็เลยแพงหน่อยนะ เช่นถ้าลูกเรียน Harvard นะครับ สอง ปีนะครับ สี่จุดสี่ ล้านครับ ถ้าเป็น London School of Economics นะครับ ที่อังกฤษนะครับ หนึ่ง ปี สาม เดือนอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านครับ INSEAD นี่คืออยู่ฝรั่งเศสนะครับ สิบ เดือน สองจุดเก้า ล้านครับ ถ้า Melbourne Business School คือ หนึ่ง ปีเท่านั้นเองนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดแปด ล้านครับ ส่วนศศินทร์จุฬานี่ของไทยนะครับ หนึ่ง ปี สาม เดือนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านครับ เป็นไงครับคุณพ่อคุณแม่ แค่เห็นก็แบบเยอะแล้วใช่ไหมครับ ย้ำนะครับว่านี่คือแค่ค่าเล่าเรียนปริญญาตรีและก็โทเท่านั้นนะครับ จริงๆยังมีค่าใช้จ่ายระหว่างทางมากมายเลยนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเก็บเงินเองเนี่ยใช้เงินมหาศาลครับ แต่ถ้าลงทุนเนี่ยใช้เงินน้อยลงมากครับ ทวนโจทย์กันนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้อายุ สามสิบ ปี และลูกเนี่ยเพิ่งเกิดเลยแค่หนึ่งเดือนนะครับ มาลองคำนวณกันดูนะครับ สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับสองคนนะ ลงคนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ มีเงินต้น หนึ่งแสน บาท โอเคไหมนะครับ แล้วระหว่างนั้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยกันนะครับ ลงทุนทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ ยาวนานไป ยี่สิบ ปีนะครับ คือลูกตอนนั้นจะ ยี่สิบ อายุ ยี่สิบ พอดีเลยนะครับ ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นอย่างเงี้ยอยู่ ยี่สิบ ปีนะ มาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ กด calculate ครับ ปึ๊บ ออกมาดูนะ วันนั้นนะตอนลูกอายุ ยี่สิบ ลูกจะมีเงินนะครับ หรือว่าคุณจะมีเงินอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านบาทครับ แต่เงินต้นจริงๆที่คุณใส่ไปรวมกันเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม ล้าน
เห็นไหมครับว่ามันมากพอนะที่จะจ่ายค่าเล่าเรียนขั้นแรกเลยปริญญาตรีจบใช่ไหมครับ และก็สามารถยังเหลือนะไปจ่ายปริญญาโทบางมหาลัยได้ด้วยครับ มาลองอีกเวอร์ชันหนึ่งดีกว่าครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่สามารถใส่เงินได้มากกว่านี้
เวอร์ชันนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ลงเงินกันคนละ สองแสนห้าหมื่น รวมกันเป็น ห้าแสน บาทเงินตั้งต้นนะครับ และรายเดือนลงคนละ ห้าพัน บาท สองคนรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาท ยาวนาน ยี่สิบ ปี ผลตอบแทนอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ทบต้นเงี้ยไป ยี่สิบ ปีดูซิได้เท่าไหร่ คำนวณ calculate ตึ๊ดออกมา จะกลายเป็นเงินมากถึง แปด ล้านบาทครับ โดยเงินต้นที่ใส่ไปจริงๆอ่ะเพียงแค่ สองจุดเก้า ล้าน ได้เงินงอกมาฟรีๆ ห้า ล้านบาทครับ นี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ
แปด ล้านเนี่ยน่าจะพอนะครับที่จะเรียนปริญญาตรีแล้วก็ไปเรียนต่อโทเมืองนอกได้นะครับมหาลัยดีๆได้เลยนะครับ อีกสักเวอร์ชันหนึ่งนะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยขยันหาเงินได้มากกว่านี้เพื่อลงทุนเพื่อลูกเพื่ออนาคตของลูกครับ
ผมจะเปลี่ยนอันนี้เป็นสมมติว่าเนี่ยตั้งต้นที่หนึ่งล้านบาทเลยนะครับแล้วต่อเดือนลงทุนได้สักเดือนละ สองหมื่น นะครับอ่ะโอเคดูสิเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะนะครับเหมือนเดิมที่เหลือเหมือนเดิมนะดูนะโอเคนะครับได้เท่าไหร่ ตอนลูกอายุยี่สิบอะครับคุณจะมีเงินสิบหกล้านบาทครับ โดยที่เงินต้นของคุณน่ะจริงๆอะใส่ไปแค่ ห้าจุดแปด ล้านเองครับ
สิบหก ล้านเนี่ยมันมากพอครับที่จะจ่ายค่าเรียนให้ลูกได้ทั้งตรีแล้วก็โทนะครับแม้โทเมืองนอกเลยก็ตามที่สำคัญนะยังเหลือเงินให้คุณเองเกษียณได้ด้วยครับ
เพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าถ้าลูกโตขึ้นยี่สิบปีคุณก็แก่ขึ้นยี่สิบปีเช่นเดียวกันกลายเป็นอายุห้าสิบนะครับ ตอนคุณอายุหกสิบอะครับตอนนั้นลูกก็อายุสามสิบพอดีตอนนั้นคุณเกษียณแล้วไม่มีเงินเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ คุณต้องมีเงินเก็บใช่ไหมครับ จึงจะเกษียณได้อย่างสบายใจ
ส่วนบางคนที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่มีแผนที่จะมีลูกหรือไม่มีลูกนะครับ
และคุณก็อายุประมาณสามสิบเหมือนกัน แล้วคุณลงทุนได้แบบนี้เลยนะเห็นไหมครับคุณก็มีสิบหกล้านตอนอายุห้าสิบเช่นกันถูกต้องไหมครับ
ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วเจ้า แปดเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากไหนลงทุนในอะไร ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมีหลากหลาย option มากๆเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นกองทุน อี ที เอฟ REIT หุ้น และอื่นๆอีกมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนดัชนีนะครับ มันคืออะไร มันคือบริษัท ห้าร้อย บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะ ผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมา แต่ผมเนี่ยไม่เอา สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณนะครับ ผมตีต่ำไว้ก่อนนะครับ ผมเลยเอาแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ มาคำนวณครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีอีกหลายกองทุนครับ หรือว่าหุ้นหลายตัวครับ ที่สามารถให้ผลตอบแทนปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้นได้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาคลิปนี้นะครับ คุณจะชอบหนังสือเล่มนี้ครับ Money Mastery มั่งคั่งทางชีวิตครับ ที่อธิบายไปทั้งคลิปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือเล่มนี้ครับ
และหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้คุณแค่มั่งคั่งด้านการเงินเท่านั้นนะครับทำให้คุณมั่งคั่งเวลาด้วย มั่งคั่งสุขภาพด้วย
เพราะเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือทำให้คุณเนี่ยมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตครับ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่นะครับ ซื้อเล่มนี้ไปแล้วไปอ่านโอเคไหมครับ แล้วเก็บรักษาไว้ให้ดี แล้วพอลูกคุณเริ่มโตนะครับ ก็ให้เขาไปอ่านต่อครับ คุ้มสุดๆครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มั่งคั่งทุกด้านของชีวิตครับ